ท่านท่านไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องความอยากโลนเอาเจตนาหยาบโลนมาพูดเหมือนประชาชนเหมือนโลกทั่วๆไปนะ มันต่างกัน หลวงหลวงปู่แหวนนี่เรา ไม่ได้ไปพักกับท่านนานไปพักกับพักค้างคืนเท่านั้น ไปกราบเยี่ยมท่าน ไปพักค้างคืน โอ้ยท่านลื่นเริงมากนะ รู้สึกท่านลื่นเริงตอน ตอนสุดท้ายนี่แหละ ตอนนั้นแล้วเราก็ดูไม่ได้ไปอีกนะ งาน ถวายเพลิงท่าน เราดูว่าไปก่อนนะ ไปก่อนวันถวายเพลิงเพราะตอนนั้นคนจะมากวะ เราไปก่อน ที่ไปหาท่าน ตอนที่ว่าเอากันถึงพริกถึงขิงนั่น นี่ตอนที่ไป หายสงสัย เกี่ยวกับท่าน อืม รู้ปรากฏชื่อลือนานมานาน ปรากฏชื่อลือนามมา ทางด้านอ่านด้านธรรมมานาน ไอ้เรานี่จะว่าทิฏฐิสูงก็สูงจด ไม่อยากหนุนนะอืม ถ้ายังไม่ถึงเข้าถึงกันก่อนมันยังไม่ลงง่ายๆนะอืม เพราะว่าเชื่อก็ไม่เชื่อง่าย เอาเหตุเอาผลจับกันเลย ถ้าลง เจอกันอย่างจังๆแล้วลงลงตลอดเลยที่นี่ อืม อย่าง หลวงปู่แหวนขึ้นไป ไปทีไรคนลุมลุม พอเราไปปั๊บเนี่ยเขายิ่งปิ้งยิ่งเป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้เข้ากราบเยี่ยมท่าน เราก็เข้าเพราะ เพราะเรา ถ้าถ้าเราไปแล้วได้เข้าเลย นี่นี่มันก็ไม่มีโอกาสที่จะพูดธรรมะอันลึกลับอันที่ ก็พูดทั่วๆไปเวลาท่านเทศเทศทั่วๆไป เดี๋ยว ถึงว่าวันนั้นจะเอาเพราะพยายามมันผิดพลาดมาสองหน หนที่สามจะเอาให้ได้จะบอก ถึงว่าไปพอไปประชาชนเขามา รถบัสใหญ่ๆนั่นนะจอดอยู่จะโหยไม่ทราบว่ากี่คันเต็ม เดี๋ยวเขาเข้าไม่ได้ กี่ตาหนูผีบ้ามา ตัวเสือโคร่งใหญ่เสือเทวทัต มันขวางกั้นอยู่นั่นนะ มันต้องเป็นผู้ชี้ขาด จะเข้าหาท่านได้ไม่ได้อยู่กันคนเดียว แล้วถ้าเราไปแล้วโอ้ยมันไม่มานั่นแหละมันกลัวมากเลยนะ กลัวเราและอีเจ้าหนูนี่กลัวเรามากเลยนะ จะทำยังไงเลยถ้า จะเป็นคนจัดแจงให้เรียบร้อยเรียบร้อย อย่างหนึ่งแกไม่เข้ามาใกล้เลย เรามาแล้วก็เบิ่งเข้าเลย แต่ถ้าถ้าพบกับเราก็ต้องเป็นผู้บริการเราตลอดการเข้าหาท่านนะ วันที่จะได้เอากันจังๆก็คือเวลาญาติโยม พอเราไปปั๊บเขารู้แล้วก็ลุมมาเลยทีนี้เอาเอาอย่างนี้นะ เราชี้แจงเขาทราบนี่ให้อาตมาไป หาท่านซะก่อน ไป เข้าไปกราบท่านในกุฏิ สักไม่นานเลย แล้วออกมา แล้วอาตมาจะให้สัญญาณแล้วค่อยเข้ามา กราบเยี่ยมท่านตอนนี้ได้ กราบเยี่ยมแบบไม่ต้องสงสัยแหละแต่ว่าแต่เวลานี้ขอเวลา ระยะนี้ขอเวลาสักหน่อยก่อนอาตมาจะเข้าไปก่อนแล้วออกมาจะให้สัญญาณแล้วค่อยมากราบท่านโอ้โหก็พอใจพอว่างก็ฮึบกลับเลยเราก็เข้าปุ๊บเลย พอเข้าก็ใส่เปี้ยงเลยเพราะมันเตรียมพร้อมมานานแล้วมันผิดพลาดไปหลายหนนะ ชื่อเสียงท่านโด่งดังขนาดไหน หนูมันแต่ แต่เรายังไม่เกิดหรือยังเป็นเด็กหรือไม่ทราบอืม พอเขาก็ไปใส่ปุ๊บเลยปัญหา